เตย
ค่ะคุณนุ้ย มีอะไรให้ฉันรับใช้คะ
พอดีฉันเอาเงินเดือนมาให้เธออะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่เตย จะว่าไปเนี่ยเงินเดือนเธอก็เยอะเหมือนกันนะ
เงินเดือนแค่ 9,000 ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ
นี่เธอยังจำได้ไหม ฉันเนี่ยเป็นคนพาเธอเข้ามาทำงานที่สวนนี้ ถ้าไม่มีฉันเนี่ยป่านนี้เธอก็คงต้องไปยืนข้างเสาไฟอยู่แถวๆท่าแพตอนกลางคืนแน่ๆเลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอควรจ่ายค่าตอบแทนให้ฉัน 2,000 นะ นี่ เตยถือว่าช่วยๆกันนะ นะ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  ดีมากเลยจ้ะก็แค่นี้แหละ เธอยังเป็นหนี้บุญคุณฉันอยู่นะให้ฉันแค่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกเนาะ มานี่ฉันยังคุยกับเธอไม่จบ
คุณนุ้ยคะ คุณนุ้ยคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
พอดีฉันเพิ่งนึกขึ้นได้อะว่าฉันเนี่ยจองสปาเท้าเอาไว้ ตั้ง 2,000 บาทเลยนะเตย เธอเนี่ยต้องช่วยฉันจ่ายนะ
คุณนุ้ยคะ คือแต่ว่า
โอ๊ยเตย ฉันอยากกินโอมากาเสะอยู่พอดีเลยอะ ฉันขอแกอีกสัก 2,000 นะ นะเตย นี่ แกอย่าลืมนะว่าแกเนี่ยติดหนี้บุญคุณฉันอยู่ ฉันขอแกอีกแค่ 2,000 2,000 สุดท้ายละ กลิ่นเงินเนี่ยมันหอมจริงๆเลยเนาะ เตยเธอเนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารักแถมยังรู้จักตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณด้วย ดีมากเลยจ้า
นุ้ย คุณทำอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะคุณออนพอดีฉันแวะเอาเงินเดือนมาให้เตยเขานะคะ ฉันเห็นว่าเตยเขาอ่านหนังสือภาษาไทยไม่ออกกดเงินจากตู้ ATM ไม่เป็น ฉันก็เลยแวะไปกดเงินสดแล้วก็เอามาให้เตยเขานะคะ
งั้นเหรอ แล้วคุณให้เตยเขาไปเท่าไหร่ล่ะ
9,000ค่ะคุณออน ดูสิคะเตยเขาดีใจใหญ่เลยนะคะ ใช่ไหมเตย ใช่ไหมจ๊ะ
คือ ใช่ค่ะ
อ๋อ เออ นุ้ย พอดีว่าเย็นนี้เนี่ย ฉันจองสปาเท้าไว้ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอเธอ2,000นะ แต่พอฉันทำสปาเท้าเสร็จ ฉันอยากกิน กินอะไรดีนะ อ๋อ ฉันนึกออกละ ฉันอยากกินโอมากาเสะอ่ะ ถ้างั้นฉันขอเพิ่มอีก2,000นะ
คุณออนคะ
แต่มาคิดคิดดูแล้วเนี่ย 4,000น่าจะไม่พออ่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอหมดเลยนะ
คุณออนคะ คุณออนเล่นเอาไปทั้งหมดแบบนี้ฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วสิคะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือมันก็เรื่องของคุณสิ แล้วคุณลองหันกลับไปดูเตยเขา เตยเขาเหลือเท่าไหร่ 3,000 เตยเขาเหลือแค่3,000นุ้ย นี่คุณจ่ายเงินเดือนคนงานแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
คุณออนคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือ เตยเขาอะเพิ่งมาทำงานเดือนนี้เป็นเดือนแรกประสบการณ์ทำงานก็ไม่มี อีกอย่างเนี่ยเตยก็ตัวคนเดียวไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้ว ฉันก็แค่อยากจะช่วยเตยเขาเก็บเงินก็แค่นั้นเองอะค่ะ
ไม่ได้ใช้อย่างนั้นเหรอ เตยเขาทำงานหนักมาทั้งเดือน ถึงแม้ว่าประสบการณ์เขาจะน้อยเนี่ย แต่เขาก็ขยันไม่เคยบ่น แล้วคุณล่ะคุณนุ้ย ตอนที่คุณเข้ามาทำงานที่นี่วันแรกเนี่ย คุณมีประสบการณ์อย่างนั้นเหรอ แล้วฉันเคยหักเงินเดือนคุณบ้างไหม แล้วคุณไม่เคยคิดบ้างเหรอ ว่าเตยเขาจะกินจะอยู่ยังไง
คือฉัน
ฉันจ่ายเงินเดือนคนงานครบทุกบาททุกสตางค์ แต่คุณกลับมาหักเงินเดือนเขาเข้ากระเป๋าตัวเองแบบนี้เนี่ยนะ
คุณออนคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฉันก็แค่ให้เตยเขาเนี่ยช่วยฉันนิดๆหน่อยๆก็แค่นั้นเองอะ
มันก็ถูกแล้วนี่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันก็ขอให้เธอช่วยฉันนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน มันก็แค่นั้นเอง
แต่คุณออนเนี่ยไปถึงเจ้าของสวนนี้เลยนะคะ ได้เงินก็ตั้งเยอะ ยังจะมาขอให้ฉันช่วยอีกเหรอคะ
แต่คุณก็เงินเดือนไม่ใช่น้อยๆนี่ แล้วจะให้เตยเขาไปช่วยคนอีกทำไม ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย หัวหน้า หรือว่าคนสวนเนี่ย ทุกคนก็เป็นคนเหมือนกัน เท่าเทียมกัน เขาควรได้ในสิ่งที่เขาควรได้ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้นะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฉันจะให้เธอทำหน้าที่ดูแลสวนทั้งหมดแทนเตย
ฮะ อะไรนะคะ คุณออนคะ ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ จะให้มือสวยๆของฉันเนี่ยไปถอนดอกถอนหญ้ากำดินกำทราย เหม็นก็เหม็น อากาศก็ร้อน แล้วหน้าฉันเนี่ยเพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์มา เดี๋ยวมันก็ต้องละลายหมดแน่ๆเลยอะ คุณออนคะ ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ ฉันไม่เอาด้วยอะค่ะ เดี๋ยวผิวฉันเสียหมด
คุณก็รู้แล้วนี่ ว่ามันไม่สบายอ่ะ แล้วคุณจะไปหักเงินเดือนเขาอีกทำไม คุณก็เลือกเอานะ หนึ่ง คุณจะดูแลสวนทั้งหมดแทนเตย หรือว่าสอง คุณเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากสวนฉันซะ
ทำสวนก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นก็ไปได้ละ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ค่ะ
นี่เงินเดือนของคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณออน
ต่อไปเนี่ย ถ้ามีใครมารังแกคุณอีกเนี่ย บอกฉันได้เลยนะ
ค่ะ
สู้ๆนะ